สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Karnjanaporn Boonchu นักศึกษาระดับปริญญาโท มหาวิทยาลัยนานาชาติสแตมฟอร์ด วันนี้จะขอนำเสนอหัวข้อวิจัยเรื่อง ปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานขององค์กร เริ่มจากที่มาและความสำคัญของปัญหาและโอกาส เราจะเห็นได้ว่าอุตสาหกรรมบางประเภท มีแนวโน้มที่จะชะลอตัวลง ในขณะที่อุตสาหกรรมบางประเภท มีแนวโน้มที่จะขยายตัวสูงมากขึ้น ซึ่งปัจจัยดังกล่าวส่งผลให้อุตสาหกรรมจำเป็นต้องมีการปรับตัวเพื่อรองรับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นทั้งในปัจจุบันและอนาคต และทางผู้วิจัยเองได้เห็นความน่าสนใจและความสำคัญของคำว่าประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานขององค์กร ว่าจะเป็นตัวช่วยสำคัญที่จะส่งผลให้อุตสาหกรรมนั้นสามารถสร้างความได้เปรียบทางการแข่งขันได้ และประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานจะเกิดขึ้นจากกระบวนการปฏิบัติงานที่ทำงานควบคู่กับบุคลากรภายในองค์กรนั่นเองค่ะ ในส่วนของวัตถุประสงค์ในการศึกษาวิจัย 1. เพื่อศึกษาวิจัยการลดความสูญเปล่าในกระบวนการที่มีอิทธิพลต่อประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานขององค์กร 2. เพื่อศึกษาวิจัยแรงจูงใจในการปฏิบัติงานของบุคลากรที่มีอิทธิพลต่อประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานขององค์กร 3. เพื่อศึกษาวิจัยการลดความสูญเปล่าในกระบวนการ และแรงจูงใจในการปฏิบัติงานของบุคลากรที่มีอิทธิพลต่อประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานขององค์กรค่ะ ถัดมากรอบแนวคิดการศึกษาวิจัย ในส่วนของตัวแปรอิสระประกอบไปด้วย 1. การลดความสูญเปล่าในกระบวนการปฏิบัติงาน 2. แรงจูงใจในการปฏิบัติงานของบุคลากร และในส่วนของตัวแปรตาม คือ ประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานขององค์กรค่ะ ถัดมา แนวคิดหรือทฤษฎีที่เกี่ยวข้อง เริ่มจากแนวคิดหรือทฤษฎีที่เกี่ยวข้องประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานขององค์กร 1. เฮอร์เบิร์ต เอ ไซมอน ได้มีการให้คำนิยามว่าประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานเกิดจากความสัมพันธ์ระหว่างปัจจัยนำเข้ากับผลลัพธ์ที่ได้รับร่วมกันและเกิดความพึงพอใจเกิดขึ้น 2. ปีเตอร์สันแอนด์โพลแมนได้มีการให้คำนิยามว่าประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานประกอบไปด้วย 1. Quality หรือผลลัพธ์ตรงตามเป้าหมาย 2. Quantity หรือปริมาณงานได้ตามกำหนด 3. Time หรือเวลามีความเหมาะสม และ 4. Cost หรือต้นทุนน้อยแต่ได้ผลลัพธ์ที่ดี 3. McKinsey ได้มีการให้คำนิยามใน McKinsey 7S Model ว่าประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานมีความสัมพันธ์จากปัจจัย 7 ประการ 1. กลุ่มนโยบายประกอบไปด้วย โครงสร้าง กลยุทธ์ และระบบ 2. กลุ่มปฏิบัติประกอบไปด้วย ทักษะ รูปแบบ บุคลากร และคุณค่าที่มีร่วมกันค่ะ ถัดมาแนวคิดหรือทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับการลดความสูญเปล่าที่เกิดขึ้นในกระบวนการ ซึ่งได้มีการประยุกต์ใช้แนวคิดของ Lean Manufacturing หรือการลดความสูญเปล่า 8 ประการ ประกอบไปด้วย 1. ความสูญเปล่าที่เกิดจากข้อบกพร่อง 2. ความสูญเปล่าที่เกิดจากการผลิตที่มากเกินไป 3. ความสูญเปล่าที่เกิดจากการรอคอย 4. ความสูญเปล่าที่เกิดจากการใช้ทรัพยากรบุคคลได้อย่างไม่เต็มประสิทธิภาพ 5. ความสูญเปล่าที่เกิดจากการขนส่ง 6. ความสูญเปล่าที่เกิดจากสินค้าคงคลัง 7. ความสูญเปล่าที่เกิดจากการเคลื่อนไหว และ 8. ความสูญเปล่าที่เกิดจากกระบวนการส่วนเกินค่ะ ถัดมาแนวคิดหรือทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับแรงจูงใจในการปฏิบัติงาน 1. แมคเคลแลนได้มีการให้คำนิยามในทฤษฎีแมคเคลแลนว่าแรงจูงใจในการปฏิบัติงานประกอบไปด้วย 3 ส่วน 1. Achievement Motive หรือความสำเร็จ 2. Affiliation Motive หรือการยอมรับนับถือ 3. Power Motive หรือการมีอำนาจ 2. Herzberg ได้มีการให้คำนิยามใน Herzberg's Two Factor Theory ว่าแรงจูงใจในการปฏิบัติงานประกอบไปด้วย 2 ส่วน 1. Hygiene Factor หรือปัจจัยที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติงานโดยตรง ประกอบไปด้วย ค่าตอบแทน การกำกับดูแลนโยบาย สภาพแวดล้อม ชีวิตส่วนตัวและความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล และความมั่นคง 2. Motivation Factors หรือปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติงานโดยตรง ประกอบไปด้วย ความสำเร็จในการปฏิบัติงาน การยอมรับนับถือ ลักษณะของงาน ความรับผิดชอบ และความก้าวหน้าในหน้าที่การงานค่ะ ถัดมาในส่วนของระเบียบวิธีวิจัย เริ่มจากประชากรกลุ่มตัวอย่าง ประชากรกลุ่มตัวอย่างจะเป็นประชากรที่ประกอบอาชีพในบริษัทที่เกี่ยวกับโลจิสติกส์หรือโรงงานที่เป็นอุตสาหกรรมการผลิตโดยตรง ทั้งในส่วนของฝ่ายผลิต และในส่วนของสำนักงาน เช่น ฝ่ายจัดซื้อ ฝ่ายคลังสินค้า หรือฝ่ายวางแผนเป็นต้น เป็นทั้งเพศชาย เพศหญิง และเพศทางเลือกที่มีอายุมากกว่า 18 ปีขึ้นไป และมีสถานประกอบการอยู่ที่จังหวัดกรุงเทพมหานคร สมุทรปราการ ระยอง และชลบุรี ทั้งในส่วนของบุคลากรทั่วไป ผู้ประกอบการ ผู้บริหาร หรือผู้จัดการค่ะ ระเบียบวิธีวิจัยของเราจะประกอบไปด้วย 2 วิธี ทางวิจัยเชิงปริมาณ และการวิจัยเชิงคุณภาพ ในส่วนของวิจัยเชิงปริมาณ เราจะใช้วิธีวิจัยด้วยการสำรวจ ด้วยการทำแบบสอบถามสำหรับบุคลากรทั่วไปจำนวน 400 ท่าน และได้มีการแจกแบบสอบถามสำหรับประชากรที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียง และทำการแจกแบบสอบถามผ่าน Google Form ไปยังกลุ่มประชากรตัวอย่างโดยตรงสำหรับประชากรที่ไม่ได้อยู่ในละแวกใกล้เคียงค่ะ ในส่วนของการวิจัยเชิงคุณภาพ จะใช้วิธีการวิจัยสัมภาษณ์เชิงลึกรายบุคคล ผ่านการสัมภาษณ์แบบกึ่งโครงสร้างจำนวน 6 ท่านสำหรับกลุ่มตัวอย่างที่เป็นผู้ประกอบการ ผู้บริหาร หรือผู้จัดการ โดยทำการสัมภาษณ์ท่านละ 15 นาทีค่ะ ในส่วนของแบบสอบถามสำหรับการวิจัยเชิงปริมาณประกอบไปด้วย 4 ส่วน ส่วนที่ 1 คำถามคัดกรองและข้อมูลของผู้ตอบแบบสอบถาม ส่วนที่ 2 คำถามเกี่ยวกับการลดความสูญเปล่าในกระบวนการ ส่วนที่ 3 คำถามเกี่ยวกับแรงจูงใจในการปฏิบัติงานของบุคลากร และส่วนที่ 4 คำถามเกี่ยวกับประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานขององค์กร และทางผู้วิจัยได้มีการทดสอบความเที่ยงตรงของแบบสอบถาม พบว่าทุกข้อคำถามในแบบสอบถามนี้ มีการอ้างอิงจากงานวิจัยที่ได้รับการรองรับทั้งหมด และได้มีการตรวจสอบค่าความเชื่อมั่นของแบบสอบถามฉบับนี้ ด้วยวิธีการคำนวณค่าคอนบัตอัลฟาพบว่ามีค่ามากกว่า 0.7 ทุกข้อคำถามค่ะ ถัดมาในส่วนของแบบสอบถามแบบกึ่งโครงสร้างสำหรับการวิจัยเชิงคุณภาพ ประกอบไปด้วย 4 ส่วน ส่วนที่ 1 ข้อมูลของผู้ตอบแบบสอบถาม ส่วนที่ 2 คำถามเกี่ยวกับการลดความสูญเปล่าในกระบวนการ ส่วนที่ 3 คำถามเกี่ยวกับแรงจูงใจในการปฏิบัติงาน และส่วนที่ 4 คำถามเกี่ยวกับประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานค่ะ ถัดมาผลการวิเคราะห์ข้อมูลเริ่มจากข้อมูลเชิงปริมาณ สมมติฐานข้อที่ 1 การลดความสูญเปล่าที่มีอิทธิพลต่อประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานขององค์กร พบว่าการลดความสูญเปล่าที่เกิดจากการผลิตที่มากเกินไปมีค่ามากที่สุด 0.315 รองลงมาคือ ความสูญเปล่าที่เกิดจากข้อบกพร่อง 0.261 ความสูญเปล่าที่เกิดจากการใช้ทรัพยากรบุคคลได้อย่างไม่เต็มประสิทธิภาพ 0.213 และความสูญเปล่าที่เกิดจากการเคลื่อนไหว ลบ 0.189 ค่ะ สมมติฐานข้อที่ 2 แรงจูงใจในการปฏิบัติงานที่มีอิทธิพลต่อประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานขององค์กร พบว่าชีวิตส่วนตัวและความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลมีค่ามากที่สุด 0.209 รองลงมาคือความรับผิดชอบ 0.201 ความสำเร็จในการปฏิบัติงาน 0.200 การกำกับดูแลนโยบายบริหาร 0.175 และค่าตอบแทน 0.171 ค่ะ สมมติฐานข้อที่ 3 การลดความสูญเปล่าในกระบวนการ และแรงจูงใจในการปฏิบัติงานของบุคลากรที่มีอิทธิพลต่อประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานขององค์กร พบว่าแรงจูงใจในการปฏิบัติงานของบุคลากรมีค่ามากที่สุด 0.684 และรองลงมาคือ การลดความสูญเปล่าในกระบวนการ 0.218 ค่ะ ผลการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงคุณภาพ 1. การลดความสูญเปล่าในกระบวนการ พบว่าทุกๆกระบวนการนั้นมีความสำคัญ และทำงานอย่างสอดคล้องกัน ซึ่งจะไม่ได้ขึ้นอยู่กับกระบวนการใดกระบวนการหนึ่ง แต่จะต้องมีการลดความสูญเปล่าในทุกกระบวนการอย่างสอดคล้องกัน โดยต้องไม่ส่งผลกระทบ และสร้างความเสียหายต่อกระบวนการอื่นๆ 2. แรงจูงใจในการปฏิบัติงาน มีความสำคัญทั้งปัจจัยจูงใจและปัจจัยค้ำจุน เนื่องจากเป็นสิ่งที่ส่งผลโดยตรงต่อบุคลากร และบุคลากรเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญขององค์กร ที่จะก่อให้เกิดผลลัพธ์ที่ดี 3. ประสิทธิภาพในการปฏิบัติงาน มีความสำคัญอย่างมาก เนื่องจากจะส่งผลต่อคุณภาพของสินค้าหรือบริการ และส่งผลให้มีแรงขับเคลื่อนขององค์กร และนำไปสู่การได้เปรียบทางการแข่งขันค่ะ ถัดมาสรุปผลการวิจัย สมมติฐานข้อที่ 1 การลดความสูญเปล่าในกระบวนการที่มีอิทธิพลต่อประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานขององค์กร ข้อมูลเชิงปริมาณพบว่ามีปัจจัยเพียง 4 ด้านที่ส่งผลอย่างมีนัยสำคัญคือ ด้านความสูญเปล่าที่เกิดจากการเคลื่อนไหว ความสูญเปล่าที่เกิดจากการผลิตที่มากเกินไป ความสูญเปล่าที่เกิดจากข้อบกพร่อง และความสูญเปล่าที่เกิดจากการใช้ทรัพยากรบุคคลได้อย่างไม่เต็มประสิทธิภาพ ในส่วนของข้อมูลเชิงคุณภาพพบว่าทุกด้านนั้นมีความสำคัญ แต่หากพิจารณารายด้านจากที่ผู้ให้สัมภาษณ์ได้กล่าวถึง พบว่าความสูญเปล่าที่เกิดจากกระบวนการส่วนเกินนั้นมีความสำคัญมากที่สุด รองลงมาก็คือความสูญเปล่าที่เกิดจากการขนส่ง ซึ่งความสูญเปล่าที่เกิดในกระบวนการต่างๆ ถ้าเราจำเป็นที่จะต้องมีการลดความสูญเปล่าที่เกิดนั้น เราจะต้องเริ่มจากตัวเราเองก่อน มองหาปัญหา เริ่มจากที่ตัวเอง และค่อยขยายผลไปยังบุคลากรภายในองค์กรค่ะ สมมติฐานข้อที่ 2 แรงจูงใจในการปฏิบัติงานของบุคลากรที่มีอิทธิพลต่อประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานขององค์กรสำหรับข้อมูลเชิงปริมาณ พบว่ามีปัจจัยเพียง 5 ด้าน ที่มีอิทธิพลอย่างมีนัยสำคัญ คือ ความสำเร็จในการปฏิบัติงาน ความรับผิดชอบ ค่าตอบแทน การกำกับดูแลนโยบาย และชีวิตส่วนตัวและความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลค่ะ ในขณะที่ข้อมูลเชิงคุณภาพพบว่ามีความสำคัญทั้งปัจจัยจูงใจและปัจจัยค้ำจุน แต่หากพิจารณารายด้าน และอ้างอิงจากสิ่งที่ผู้ให้สัมภาษณ์นั้นตอบมาพบว่าด้านค่าตอบแทนมีค่ามากที่สุด รองลงมาก็คือด้านความก้าวหน้าในการปฏิบัติงานค่ะ ซึ่งการสร้างแรงจูงใจนั้นมีความสำคัญมาก เราอาจจะเริ่มได้จากการรับฟังความคิดเห็นของบุคลากรภายในองค์กร แล้วก็ทำความเข้าใจให้ความรู้เกี่ยวกับนโยบายและการบริหารขององค์กร ให้ความสัมพันธ์ที่ดีภายในองค์กร และให้ความสัมพันธ์และการสนับสนุนได้อย่างดีงามสำหรับบุคลากรภายในองค์กรค่ะ สมมุติฐานข้อที่ 3 การลดความสูญเปล่าในกระบวนการ และแรงจูงใจในการปฏิบัติงานของบุคลากรที่มีอิทธิพลต่อประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานขององค์กร พบว่าทั้งสองด้านมีความสำคัญ และสามารถส่งผลต่อประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานขององค์กรได้อย่างมีนัยสำคัญค่ะ ถัดมาการอภิปรายผล 1. การลดความสูญเปล่าในกระบวนการ พบว่ามีปัจจัยเพียง 4 ด้าน ที่สอดคล้องกับทฤษฎี Lean Manufacturing คือ ความสูญเปล่าที่เกิดจากการใช้ทรัพยากรบุคคลได้อย่างไม่เต็มประสิทธิภาพ ความสูญเปล่าที่เกิดจากการเคลื่อนไหว ความสูญเปล่าที่เกิดจากข้อบกพร่อง และความสูญเปล่าที่เกิดจากการผลิตที่มากเกินไป ในขณะที่ปัจจัยอื่น ๆ นั้น ขัดแย้งกับทฤษฎี Lean Manufacturing ซึ่งอาจจะเกิดจากว่าความสูญเปล่านั้น ๆ หากมีการลดอย่างไม่สอดคล้องกัน จะส่งผลกระทบ หรือส่งผลเสียหายให้กับกระบวนการอื่น ๆ เช่น ฝ่ายจัดซื้อต้องการที่จะลดรอบขนส่ง และค่าใช้จ่ายต่อหน่วย จึงทำการสั่งซื้อสินค้าปริมาณที่มาก ๆ แต่จะกระทบต่อความสูญเปล่าที่เกิดจากสินค้าคงคลัง เนื่องจากจะทำให้สินค้าคงคลังนั้นมีมากเกินไปค่ะ ข้อที่ 2 แรงจูงใจในการปฏิบัติงานของบุคลากร มีปัจจัยเพียง 5 ด้านที่สอดคล้องกับทฤษฎี 2 ปัจจัยของเฮิร์สเบิร์ก คือ ความสำเร็จในการปฏิบัติงาน ความรับผิดชอบ ค่าตอบแทน การกำกับดูแลนโยบาย และการบริหาร และชีวิตส่วนตัวและความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล ในขณะที่ปัจจัยอื่นๆ ขัดแย้งกับทฤษฎี ซึ่งอาจจะเกิดจากการที่ปัจจัยอื่นๆ นั้นไม่ใช่ความต้องการพื้นฐานของบุคลากร หรืออาจจะมีปัจจัยอื่นที่มีความสำคัญร่วมด้วย เช่น ปัจจัยส่วนบุคคลเป็นต้น ข้อที่ 3 การลดความสูญเปล่าในกระบวนการ และแรงจูงใจในการปฏิบัติงานของบุคลากร พบว่าเมื่อนำปัจจัย 2 ปัจจัยนี้มารวมกัน ส่งผลได้น้อยกว่าปัจจัยแรงจูงใจเพียงด้านเดียว คือมีค่าเพียง 71.1% ซึ่งอาจจะเกิดจาก 1. ในเมื่อปัจจัยมีมากขึ้น ตัวแปรมีมากขึ้น และมีปัจจัย 1 ตัวภายใต้การลดความสูญเปล่าในกระบวนการนั้นที่มีค่าตรงข้ามกับปัจจัยตัวอื่นๆ อาจจะทำให้ R square ลดลง หรือถ้ามองในมุมมองทั่วไป อาจจะเกิดจากว่ามีปัจจัยตัวอื่นๆ ที่จะส่งผลได้ดีกว่า เมื่อนำมารวมกับการลดความสูญเปล่า หรือแรงจูงใจในการปฏิบัติงาน แล้วให้ผลตอบแทนหรือผลลัพธ์ที่ดีกว่าค่ะ และในส่วนสุดท้ายนะคะก็คือข้อเสนอแนะ ควรมีการคำนึงบริบท สถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป สภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไป หรือทฤษฎีต่างๆ ที่เปลี่ยนแปลงไปได้อย่างเหมาะสม และในด้านของการเก็บข้อมูล ในส่วนของการลดความสูญเปล่าในกระบวนการ ควรนำไปประยุกต์ใช้จริง เพื่อทำการเปรียบเทียบว่าก่อนที่เราจะมีการปรับปรุง และหลังมีการปรับปรุงทำให้ผลลัพธ์เนี่ยเปลี่ยนไปเท่าใด และในส่วนของแรงจูงใจในการปฏิบัติงานของบุคลากร ควรมีการศึกษาวิจัยปัจจัยส่วนบุคคลเพิ่มเติมว่ามีผลหรือไม่ ขอบคุณค่ะ